คุณรู้หรือไม่ว่ามีการนมัสการรูปแบบหนึ่งที่ทรงพลังมาก จนเหล่าปีศาจต้องหนีไปเมื่อได้ยิน นี่คือการนมัสการแบบที่กษัตริย์ดาวิดทำซึ่งขับไล่วิญญาณชั่วออกจากซาอูลได้ วันนี้คุณกำลังจะได้ค้นพบการนมัสการห้ารูปแบบ ที่ทำให้นรกสั่นสะเทือน และสวรรค์ชื่นชมยินดี
การนมัสการรูปแบบแรกที่ขับไล่ปีศาจเรียกว่าการสรรเสริญสูงสุด High Praises การนมัสการรูปแบบนี้อ้างอิงจากพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ข้อหกถึงเก้า ซึ่งกล่าวว่า ให้การสรรเสริญอย่างสูงแด่พระเจ้าอยู่ในลำคอของเขา และให้ดาบสองคมอยู่ในมือของเขา เพื่อทำการแก้แค้นบรรดาประชาชาติ และทำการลงโทษชนชาติทั้งหลาย เพื่อเอาตรวนล่ามบรรดาพระราชาของเขา และเอาเครื่องเหล็กจำจองล่ามบรรดาเจ้านายของเขา เพื่อจะกระทำแก่เขาตามคำพิพากษาที่บันทึกไว้แล้ว นี่เป็นเกียรติแก่บรรดาธรรมิกชนของพระองค์ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด การนมัสการรูปแบบนี้ทรงพลังอย่างมหาศาลและเปี่ยมด้วยสิทธิอำนาจ เพราะเป็นการประกาศถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำออกไปให้ศัตรูได้ยิน เมื่อคุณเริ่มนมัสการด้วยการสรรเสริญสูงสุด พระสิริของพระเจ้าจะเสด็จลงมาสถิตอยู่เหนือคุณ พระสิรินี้จะเผาผลาญความมืดทุกรูปแบบที่เคยอยู่ในชีวิตคุณ ขณะที่คุณนมัสการ ความเจ็บป่วย โรคภัย และความมืด จะถูกทำลายไปจากร่างกายของคุณ เพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะอยู่ท่ามกลางพระสิริของพระเจ้า โดยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสองพงศาวดารบทที่ ห้า ข้อ สิบสามถึงสิบสี่ ที่กล่าวว่า พวกคนแตรและพวกนักร้องจะทำให้คนได้ยินเขาทั้งหลายร้องเพลงสรรเสริญ และเพลงโมทนาพระคุณเป็นเสียงเดียวกัน และเมื่อเขาร้องขึ้นพร้อมกับแตรและฉาบ กับเครื่องดนตรีอย่างอื่น ในการถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าว่า เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระนิเวศคือพระนิเวศของพระเจ้า ก็มีเมฆเต็มไปหมด จนปุโรหิตจะยืนปรนนิบัติไม่ได้ ด้วยเหตุเมฆนั้น เพราะพระสิริของพระเจ้าเต็มพระนิเวศของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกัน เมื่อคุณนมัสการด้วยการสรรเสริญสูงสุด พันธนาการและข้อจำกัดที่ยาวนานหลายปี ก็จะถูกปลดออกจากชีวิตคุณ วลี การสรรเสริญที่ยกย่องสูงสุดในภาษาฮิบรู มีความหมายตามตัวอักษรว่า การสรรเสริญที่ถูกยกขึ้น หรือเทิดทูนจนไปถึงมิติสูงสุดของสวรรค์ เมื่อคุณนมัสการด้วยการสรรเสริญสูงสุด คุณกำลังสร้างแรงกดดันในบรรยากาศฝ่ายวิญญาณ จนทำให้เหล่าปีศาจไม่สามารถเคลื่อนไหว หรือกระทำอะไรได้เลย การนมัสการประเภทนี้เปี่ยมด้วยพลัง และตอกย้ำสิทธิอำนาจของคุณในฐานะผู้เชื่อ ปีศาจไม่อาจยืนอยู่ได้ต่อหน้าการนมัสการที่ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะทำให้พวกมันระลึกถึงความพ่ายแพ้สุดท้ายที่รอพวกมันไว้ เมื่อคุณประกาศว่า พระเจ้าเป็นผู้รักษาของข้าพเจ้า คุณก็กำลังประกาศพร้อมกันว่า โรคภัยไม่มีสิทธิ์เหนือข้าพเจ้า เมื่อคุณประกาศว่า พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดูของข้าพเจ้า คุณก็กำลังประกาศพร้อมกันว่า ความยากจนไม่มีที่อยู่ในชีวิตของข้าพเจ้า การนมัสการประเภทนี้เปรียบเสมือนการสร้างเอกสารทางกฎหมายในฝ่ายวิญญาณ ที่มีอำนาจมัดปีศาจไว้ และเปิดทางให้ความช่วยเหลือจากสวรรค์เข้ามาในชีวิตของคุณ พระเจ้าจะเริ่มปลดปล่อยชัยชนะ และการทะลุทะลวงของคุณที่ถูกยึดไว้หลายปี
รูปแบบที่สองคือ การนมัสการแบบยอมจำนน การนมัสการที่เกี่ยวข้องกับการยอมจำนนต่อพระประสงค์ และการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง สิ่งนี้แสดงให้เห็นในอิสยาห์บทที่ หก ข้อ หนึ่งถึงสาม เมื่ออิสยาห์ได้พบกับการทรงสถิตของพระเจ้า และตอบสนองด้วยการยอมจำนนโดยสิ้นเชิง ในปีที่กษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์ ข้าพเจ้าเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ประทับณพระที่นั่งสูงและเทิดทูนขึ้น และชายฉลองพระองค์ของพระองค์เต็มพระวิหาร เหนือพระองค์มีเซราฟิมยืนอยู่ แต่ละตนมีปีกหกปีก ใช้สองปีกบังหน้า และสองปีกคลุมเท้า และด้วยสองปีกบินไป ต่างก็ร้องต่อกันและกันว่า บริสุทธิ์ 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 พระเจ้าจอมโยธา แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์ เมื่อคุณเข้าสู่การนมัสการแห่งการยอมจำนน คุณกำลังสร้างสุญญากาศของเจตจำนนมนุษย์ ซึ่งมีเพียงพระประสงค์ของพระเจ้าเท่านั้น ที่สามารถเติมเต็มได้ ปีศาจเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เจตจำนนของมนุษย์แข็งแกร่ง เพราะพวกมันสามารถชักจูงความเย่อหยิ่ง ความกลัว และการกบฏได้ แต่ในบรรยากาศของการนมัสการที่ยอมจำนน จะไม่มีสิ่งใดให้พวกมันยึดเกาะได้ คำว่าคาโดชในภาษาฮีบรู ซึ่งแปลว่าบริสุทธิ์ ปรากฏสามครั้งในนิมิตของอิสยาห์ บริสุทธิ์ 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 คือพระยาเวห์จอมทัพ การประกาศความบริสุทธิ์สามครั้งนี้ สร้างสิ่งที่นักวิชาการเรียกว่า ความบริสุทธิ์เข้มข้น หรือ intensive holiness ความบริสุทธิ์ที่เข้มข้นจนไม่มีสิ่งไม่บริสุทธิ์ใด ๆ สามารถดำรงอยู่ในการทรงสถิตนั้น เมื่อการนมัสการของคุณไปถึงระดับของการยอมจำนนนี้ คุณกำลังสร้างบรรยากาศของความบริสุทธิ์เข้มข้น ที่เผาผลาญการปรากฏของปีศาจให้มอดไหม้ไป เหมือนแสงสว่างที่ขจัดความมืด การนมัสการแห่งการยอมจำนนทำลายวิญญาณการควบคุม ที่ปีศาจใช้ในการควบคุมสถานการณ์และผู้คน เมื่อคุณยอมจำนนอย่างแท้จริงในการนมัสการ คุณกำลังบอกศัตรูว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้ในสงครามนี้ด้วยกำลังของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากำลังมอบมันไว้ในพระหัตถ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าอาวุธใด ๆ ที่เจ้ามี
รูปแบบการนมัสการนี้ทำลายกลยุทธ์ของปีศาจ เพราะพวกมันไม่สามารถคาดการณ์ได้ หรือควบคุมผู้ที่ยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างแท้จริงได้
รูปแบบที่ สาม คือ การนมัสการแบบสงครามฝ่ายวิญญาณ นี่คือการนมัสการที่พุ่งเป้าไปที่อาณาจักรของศัตรูโดยตรง ด้วยความแข็งแกร่ง และเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อ เมื่อกษัตริย์ดาวิดหยิบพิณขึ้นมาเล่นถวายกษัตริย์ซาอูล ท่านไม่ได้เพียงแค่เล่นดนตรีประกอบให้กับกษัตริย์ผู้มีปัญหา ในหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสาม บอกเราว่า อยู่มาเมื่อวิญญาณชั่วจากพระเจ้ามาสิงซาอูลเมื่อไหร่ ดาวิดก็หยิบพิณใช้มือดีดถวาย ซาอูลก็ชงชุ่มชื่นขึ้นและหายดี และวิญญาณชั่วก็พรากจากพระองค์ไป ดาวิดได้มีส่วนร่วมในการนมัสการรูปแบบเฉพาะที่สร้างบรรยากาศที่เป็นไปไม่ได้สำหรับวิญญาณชั่วที่จะยังคงอยู่ คุณใช้การนมัสการรูปแบบนี้เมื่อคุณต้องการทะลวงค่ายของศัตรูอย่างแท้จริง เพื่อให้พวกมันได้ยินคำประกาศของคุณ มีการปลดปล่อยบางอย่างที่คุณจะไม่ได้รับจากการอธิษฐานเพียงอย่างเดียว โซ่ตรวนบางอย่างในชีวิตของคุณจะถูกทำลายได้ก็ต่อเมื่อคุณนมัสการพระเจ้าด้วยความเข้มข้นที่ทรงพลังเช่นนี้ ขณะที่คุณเริ่มนมัสการพระเจ้า การนมัสการของคุณจะสร้างคลื่นความถี่และการรบกวนทางเสียงที่ขับไล่กองกำลังของปีศาจออกไป สิ่งนี้เห็นได้ในสองพงศาวดารบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง และเมื่อพระองค์ได้ปรึกษากับประชาชนแล้ว พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งบรรดาผู้ที่จะร้องเพลงถวายพระเจ้า และแต่งกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์สรรเสริญพระองค์ ขณะเมื่อเขาเดินออกไปหน้าศัตรู และว่าจงถวายโมทนาแด่พระเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ และเมื่อเขาทั้งหลายตั้งต้นร้องเพลงสรรเสริญ พระเจ้าทรงจัดกองซุ่มคอยต่อสู้กับคนอัมโมน โมอับ และชาวภูเขาเสอี ผู้ได้เข้ามาต่อสู้กับยูดาห์ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงแตกพ่ายไป การนมัสการรูปแบบนี้ทำให้ศัตรูสับสน เพราะพวกมันคาดหวังว่าการนมัสการจะเป็นเชิงรับและป้องกันตัว แต่การนมัสการเชิงสงครามนั้นเป็นเชิงรุกและดุดัน การนมัสการเชิงสงครามได้ผล เพราะมันเปิดใช้สิ่งที่เรียกว่า การสรรเสริญที่สมบูรณ์พร้อมในสดุดีบทที่ แปด ข้อ สอง โดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพราะคู่อริของพระองค์ เพื่อระงับยับยั้งศัตรูและผู้กระทำการแก้แค้น พระเยซูทรงอ้างอิงข้อนี้ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบหก เขาทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่า ท่านไม่ได้ยินคำที่เขาร้องหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า ได้ยินแล้ว พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่า พระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญอันจริงแท้ออกมาจากปากเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม โดยตรัสว่าจากปากของทารกและเด็กอ่อน พระองค์ทรงตั้งคำสรรเสริญอันจริงแท้ หรือเรียกอีกอย่างว่าการสรรเสริญที่สมบูรณ์พร้อม คำว่าสมบูรณ์พร้อมในภาษากรีกคือคาทาทิโช ซึ่งหมายถึงการเตรียมพร้อม หรือการติดอาวุธเพื่อการรบ เมื่อการนมัสการของคุณสมบูรณ์พร้อม มันจะกลายเป็นอาวุธที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อทำลายการงานของศัตรู
รูปแบบที่ สี่ คือการนมัสการแบบเผยพระวจนะ
เป็นการนมัสการที่ไหลออกมาจากพระวิญญาณแห่งการเผยพระวจนะ และประกาศชัยชนะที่กำลังจะมาถึงในอนาคต เมื่อคุณเริ่มนมัสการในรูปแบบนี้ การนมัสการของคุณจะเคลื่อนไปสู่อนาคต และเริ่มจัดการสิ่งต่างๆ ล่วงหน้า เพราะธรรมชาติของการนมัสการแบบนี้ คือการเผยพระวจนะ พระเจ้าจะเริ่มทรงทำให้ทางคดเขียวกลายเป็นทางตรง สิ่งนี้ถูกแสดงให้เห็นในกิจการบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ประมาณเที่ยงคืน เปาโลกับซิลัสก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายในคุกก็ฟังอยู่ ในทันใดนั้น เกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกสะเทือนสถาน และประตูคุกเปิดหมดทุกบาน เครื่องจำจองก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคน เปาโลและซิลัสไม่ได้แค่ร้องเพลงธรรมดา แต่พวกเขากำลังประกาศเสรีภาพของตนอย่างเผยพระวจนะผ่านการนมัสการ การนมัสการแบบเผยพระวจนะ มองเห็นจุดจบตั้งแต่จุดเริ่มต้น และชื่นชมยินดีกับชัยชนะก่อนที่มันจะปรากฏในโลกฝ่ายกายภาพ ปีศาจจะทุกข์ทรมานเมื่อได้ยินการนมัสการแบบนี้ เพราะย้ำเตือนพวกมันให้ระลึกถึงความพ่ายแพ้ของพวกมันที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของสวรรค์ เมื่อคุณนมัสการอย่างเผยพระวจนะ คุณกำลังดึงชัยชนะในอนาคตให้เข้ามาอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบัน สิ่งนี้จะสร้างช่องว่างแห่งเวลาในโลกฝ่ายวิญญาณ ที่ทำให้แผนการปัจจุบันของศัตรูต้องเผชิญหน้ากับความจริงว่า พวกมันจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนในที่สุด
และรูปแบบที่ ห้า คือ การนมัสการแห่งความบริสุทธิ์ เป็นการนมัสการที่เน้นย้ำถึงความบริสุทธิ์ และความชอบธรรมอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้า สิ่งนี้เห็นได้ในวิวรณ์บทที่ สี่ ข้อ แปด สัตว์ทั้งสี่นั้นมีปีกหกปีก และมีตาทั้งรอบนอกและข้างใน และสัตว์เหล่านั้นร้องตลอดวันตลอดคืนไม่ได้หยุดเลยว่า บริสุทธิ์ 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 พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ใดทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบัน และผู้ซึ่งจะเสด็จมา การประกาศความบริสุทธิ์ของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง สร้างบรรยากาศที่บริสุทธิ์ จนไม่มีสิ่งใดที่เป็นมลทินสามารถดำรงอยู่ได้ เมื่อคุณเข้าสู่การนมัสการแห่งความบริสุทธิ์ คุณกำลังสร้างบรรยากาศที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ ซึ่งจะขับไล่ทุกสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าออกไปโดยอัตโนมัติ การนมัสการรูปแบบนี้ทำงานเหมือนยาฆ่าเชื้อฝ่ายวิญญาณ เป็นการชำระบรรยากาศให้บริสุทธิ์ และทำให้เราปีศาจไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ การนมัสการแห่งความบริสุทธิ์มีพลังพิเศษในการต่อต้านวิญญาณแห่งความหลอกลวง เพราะความเท็จไม่อาจดำรงอยู่ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความจริงแท้ได้ เมื่อคุณนมัสการในความบริสุทธิ์ของพระเจ้า คุณกำลังประกาศว่า ความจริงเท่านั้นที่สามารถดำรงอยู่ที่นี่ได้ ความบริสุทธิ์เท่านั้นที่อาจสถิตอยู่ที่นี่ได้ ความชอบธรรมเท่านั้นที่อาจสำแดงฤทธิ์ได้ที่นี่ ปีศาจต้องหนีไป เพราะพวกมันตรงกันข้ามกับทุกสิ่งที่ความบริสุทธิ์เป็นตัวแทน
และนี่คือการเปิดเผยสำคัญ ประสิทธิภาพของการนมัสการในการต่อสู้กับวิญญาณชั่วร้าย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงดัง อารมณ์ หรือแม้แต่ทักษะทางดนตรี
แต่มันขึ้นอยู่กับอำนาจฝ่ายวิญญาณที่อยู่เบื้องหลังการนมัสการของคุณ เมื่อดาวิดได้ดนตรีให้ซาอูล ไม่ใช่เสียงเพลงที่ขับไล่วิญญาณชั่วออกไป แต่เป็นการเจิมของพระเจ้าที่ไหลผ่านเสียงดนตรีนั้นต่างหาก ดาวิดได้รับเลือกและเจิมให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของอิสราเอลแล้ว ซึ่งทำให้การนมัสการของเขามีสิทธิอำนาจในระดับการปกครองในมิติฝ่ายวิญญาณ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของคุณกับพระเจ้า จะเป็นตัวกำหนดระดับสิทธิอำนาจในการนมัสการของคุณ ผู้เชื่อที่ดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระเจ้าทุกวัน อาจเพียงแค่กระซิบเพลงสรรเสริญเบาๆ ก็สามารถขับไล่วิญญาณชั่วออกจากห้องได้ ในขณะที่คนที่มีบาปที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข อาจตะโกนร้องเพลงสรรเสริญทั้งวัน เขาอาจแทบไม่มีผลทางวิญญาณเลย เพราะศัตรูเคารพอำนาจฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่กิจกรรมทางศาสนา ปีศาจสามารถแยกแยะได้ว่า การนมัสการนั้นมาจากความเชื่อแท้ หรือมาจากความกลัว การเสแสร้ง หรือการแสดงออกทางศาสนา สดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อ สิบเจ็ด กล่าวว่า เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงรับได้คือจิตใจที่ชอกช้ำ จิตใจที่สำนึกผิดและชอกช้ำนั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์มิได้ทรงดูถูก
การนมัสการที่มาจากจิตใจที่สำนึกผิดและชอกช้ำนั้น มีสิทธิอำนาจ ซึ่งการนมัสการที่มาจากความเย่อหยิ่งหรือการแสดงออกไม่มีวันมีได้
บัดนี้ให้เราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการอธิษฐาน โดยวางใจว่าพระเจ้าจะทรงประทานการเปิดเผยนี้เข้าสู่จิตวิญญาณของเรา และเปิดใช้งานสิทธิอำนาจของเราผ่านการนมัสการ เราจะอธิษฐานโดยเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนคำสรรเสริญของเรา ให้เป็นอาวุธที่ทำให้ปีศาจต้องหนี และสวรรค์ชื่นชมยินดี ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ ข้าพระองค์เข้ามาต่อหน้าพระที่นั่งของพระองค์ ในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ พระนามที่อยู่เหนือทุกนาม พระนามซึ่งทุกเข่าจะต้องคุกเข่าลงก้มกราบ และทุกลิ้นจะต้องยอมรับว่า พระเยซูคริสต์คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงประทานอาวุธซึ่งไม่ใช่ของฝ่ายเนื้อหนัง แต่มีฤทธิ์เดชจากพระเจ้าทลายป้อมปราการ และในวันนี้ ขอพระองค์ทรงเปิดใช้งานสิทธิอำนาจเหนือธรรมชาติภายในเราทุกคน เพื่อที่เราจะนมัสการในรูปแบบที่ทำให้นรกสั่นสะเทือน และสวรรค์ชื่นชมยินดี ข้าแต่พระบิดา ตามพระวจนะของพระองค์ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ข้อ หกถึงเก้า ให้การสดุดีอย่างสูงแด่พระเจ้าอยู่ในลำคอของเขา และให้ดาบสองคมอยู่ในมือของเขา เพื่อทำการแก้แค้นบรรดาประชาชาติ และทำการลงโทษชนชาติทั้งหลาย เพื่อเอาตรวนล่ามบรรดาพระราชาของเขา และเอาเครื่องเหล็กจำจองล่ามบรรดาเจ้านายของเขา เพื่อจะกระทำแก่เขาตามคำพิพากษาที่บันทึกไว้แล้ว
นี่เป็นเกียรติแก่บรรดาธรรมิกชนของพระองค์ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
บัดนี้ ข้าพระองค์ทูลขอพระองค์ทรงเปิดเผยความจริงข้อนี้ในจิตวิญญาณของลูกทุกคน ให้ดำเนินชีวิตในฤทธิเดชของการนมัสการแห่งชัยชนะนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ทุกครั้งลูกเปิดปากสรรเสริญสูงสุดแด่องค์จอมเจ้านาย ขอพระสิริของพระเจ้าจะลงมาสถิตอยู่กับลูกด้วยความเข้มข้น จนข้อจำกัดและอุปสรรคที่เคยฉุดรั้งชีวิตพวกลูกมานานหลายปี จะถูกขจัดออกไป ตามพระวจนะของพระองค์ในสองพงศาวดารบทที่ ห้า ข้อ สิบสามถึงสิบสี่ พวกคนแตรและพวกนักร้องจะทำให้คนได้ยินเขาทั้งหลายร้องเพลงสรรเสริญและเพลงโมทนาพระคุณเป็นเสียงเดียวกัน และเมื่อเขาร้องขึ้นพร้อมกับแตรและฉาบกับเครื่องดนตรีอย่างอื่นในการถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าว่า เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระนิเวศคือพระนิเวศของพระเจ้าก็มีเมฆเต็มไปหมด จนปุโรหิตจะยืนปรนนิบัติไม่ได้ด้วยเหตุเมฆนั้น เพราะพระสิริของพระเจ้าเต็มพระนิเวศของพระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้พระสิริเดียวกันนี้เต็มล้นบ้านของข้าพระองค์ ที่ทำงานยานพาหนะ คริสตจักรและทุกพื้นที่ที่ข้าพระองค์อยู่เมื่อลูกนมัสการด้วยการสรรเสริญสูงสุด ลูกขอประกาศเหนือครอบครัวของลูก พี่น้องของลูกในพระคริสต์ว่า ความเจ็บป่วย โรคภัยและความมืดทุกรูปแบบที่กำลังทำงานอยู่ในร่างกาย จะถูกเผาผลาญด้วยพระสิริของพระองค์ สิ่งไม่บริสุทธิ์ใด ๆ ไม่อาจปรากฏอยู่ในการนมัสการของเรา ตามพระสัญญาของพระองค์ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อ สิบเอ็ด คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเรา จะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะสัมฤทธิ์ผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้ และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้นฉะนั้น ข้าพระองค์ขอประกาศว่า การสรรเสริญอย่างสูงสุดของพี่น้องในคริสตจักรของเรากำลังนำพระวจนะของพระองค์ไปสู่บรรยากาศสร้างการผูกมัดทางกฎหมายต่อทุกภารกิจของปีศาจตามสิทธิอำนาจที่พระองค์ประทานแก่ลูกในหนังสือมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อ สิบเก้า เราจะมอบลูกกุญแจแผ่นดินสวรรค์ให้ไว้แก่ท่าน ท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ เมื่อท่านจะกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นจะกล่าวอนุญาตในสวรรค์ด้วย สั่งผูกมัดวิญญาณแห่งความเย่อหยิ่ง ความกลัวและการกบฏทุกตนที่เปิดทางให้ปีศาจเข้ามาในชีวิตของพวกลูก พระองค์ปลดปล่อยลูกให้ยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระองค์อย่างสิ้นเชิง
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ขอเปิดใช้งานสิทธิอำนาจของการนมัสการเชิงสงคราม ภายในคริสตจักรของเรา ขอให้การนมัสการในคริสตจักรสร้างคลื่นความถี่ และการรบกวนทางเสียง ที่ขับไล่กองกำลังของปีศาจออกจากทุกด้านในชีวิตของพวกเขา ขอให้คำสรรเสริญของพวกเราเป็นอาวุธต่อสู้กับภารกิจของมารร้ายที่ต่อต้านครอบครัว การเงิน สุขภาพ และชะตาชีวิตของพวกเรา ตามการเปิดเผยในสองพงศาวดารบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง
และเมื่อพระองค์ได้ปรึกษากับประชาชนแล้ว พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งบรรดาผู้ที่จะร้องเพลงถวายพระเจ้า และแต่งกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์สรรเสริญพระองค์ ขณะเมื่อเขาเดินออกไปหน้าศัตรู และว่าจงถวายโมทนาแด่พระเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ และเมื่อเขาทั้งหลายตั้งต้นร้องเพลงสรรเสริญ พระเจ้าทรงจัดกองซุ่มคอยต่อสู้กับคนอัมโมน โมอับ และชาวภูเขาเสอี ผู้ได้เข้ามาต่อสู้กับยูดาห์ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงแตกพ่ายไป
ลูกอธิษฐานว่า ขณะที่ลูกมีส่วนร่วมในการนมัสการเชิงสงคราม ขอพระองค์ทรงวางกองซุ่มจากสวรรค์ ไว้ต่อสู้กับทุกภารกิจของศัตรู ทุกการโจมตี ทุกคำสาปแช่งจากบรรพบุรุษ และทุกกลยุทธ์ของปีศาจที่กำลังทำงานต่อต้าน จะแตกพ่ายไป พระวจนะของพระองค์ในสดุดีบทที่ แปด ข้อ สอง โดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพราะคู่อริของพระองค์ เพื่อระงับยับยั้งศัตรูและผู้กระทำการแก้แค้น โดยคำสรรเสริญที่สมบูรณ์พร้อมจากปากของเด็กทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการ เพื่อระงับยับยั้งเหล่าศัตรู ขอพระองค์นำชัยชนะในอนาคตมาสู่สถานการณ์ปัจจุบัน เจ้ามารร้ายต้องเผชิญหน้าถึงความพ่ายแพ้ของพวกมัน ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของสวรรค์
ข้าพระองค์อธิษฐานต่อต้านความเย่อหยิ่ง การแสดงออก อุปสรรคทุกอย่างที่ขัดขวางการนมัสการที่ทรงพลัง ตามพระวจนะของพระองค์ ในพระธรรมสดุดี บทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อ สิบเจ็ด เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงรับได้ คือจิตใจที่ชอกช้ำ จิตใจที่สำนึกผิดและชอกช้ำนั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์มิได้ทรงดูถูก ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้การนมัสการของลูก หลั่งไหลมาจากความเชื่อที่แท้จริง ให้ใจของลูกบริสุทธิ์ต่อพระพักตร์พระองค์ ให้คำสรรเสริญของลูกที่มาจากจิตใจที่สำนึกผิดและชอกช้ำนั้น มีสิทธิอำนาจ และเป็นอาวุธทรงพลังในพระนามพระเยซูคริสต์ ตามพระสัญญาของพระองค์ ในพระธรรมโรม บทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้ทุกฤดูกาลแห่งการนมัสการร่วมกันของเหล่าพี่น้อง เป็นการนมัสการที่มีชีวิต และอยู่ในการทรงสถิตพระวิญญาณของพระเจ้าแห่งสวรรค์ การนมัสการของพวกเราเป็นภัยคุกคามแผนการของนรก ขอประกาศเหนือตัวลูกเอง พี่น้องในคริสตจักรทุกคน ว่าเราไม่ใช่เหยื่อที่นิ่งเฉยต่อการโจมตีฝ่ายวิญญาณอีกต่อไป แต่เป็นนักรบที่กระตือรือร้นที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศฝ่ายวิญญาณ ขับไล่ความมืดออกไป ขอหมายสำคัญ การอัศจรรย์เกิดขึ้นท่ามกลางพวกเรา ตามพระวจนะของพระองค์ ในโรมบทที่ สิบห้า ข้อ สิบเก้า คือด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ในฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ จนข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์อย่างถ้วนที ตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็มอ้อมไปยังเมืองอิลิลิคุม ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอประทานฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านคำสรรเสริญ ว่าพระเยซูคริสต์คือองค์พระผู้เป็นเจ้า และอาณาจักรของพระองค์ ได้มาตั้งอยู่แผ่นดินโลกแล้ว เหมือนอย่างที่อยู่ในสวรรค์ ข้าพระองค์ประทับตาคำอธิษฐานนี้ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ขอประกาศว่าทุกถ้อยคำที่กล่าวตามพระประสงค์ของพระองค์นั้น ได้รับการสถาปนาไว้แล้วในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน